มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ห้าสิบ ลมฤทัยค่อยๆเดินเชื่องช้าเข้ามาหาพี่สาวทรุดตัวลงนั่งข้างเตียงแล้วก้มหน้าลงซับน้ำตาผิดไปจากกริยาของโลมฤทัยผู้เฉิดโฉมและเชื่อมั่นในความงามของตนเป็นคนละคน รจนาไฉนทวีความแปลกใจยิ่งขึ้นเมื่อเห็นเช่นนั้นเธอจับแขนน้องสาวไว้แน่นถามอย่างร้อนใจว่า เธอร้องไห้หรือคุณภพร้องไห้ทำไมเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ฉันเผลองีบไปนิดหนึ่งก่อนจะถามเสียงเครียดว่าปัดทำอะไรเธอ เปล่าค่ะลมฤทัยมองหน้าพี่สาวอย่างฉงน เอ๊ะทำไมคุณเพื่อนจึงคิดว่าคุณปัดจะทำอะไรฉันได้ล่ะ ไม่มีอะไรหรอกถามไปอย่างนั้นเองก็เธอเพิ่งมาถึงบ้านเรายังไม่ทันไรเลยต้องมายืนร้องไห้เสียแล้วทั้งๆที่เมื่อมาถึงยังคุยกันสนุกสนานอยู่นี่นะ จะเดาว่าเธอทะเลาะกับประวุฒิก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะใครจะบ้าขัดใจคู่มั่นที่สวยหยาดเยิ้มอย่างเธอล่ะอ้อเลยเหมาเอาว่าคุณปัดมาทำอะไรให้อย่างนั้นหรือลมฤทัยเลิกคิ้วเขาคงเอาไม้ฟาดฉันเข้าสักสามสี่ทีละมั้ง อย่าพูดเล่นน่ะเมื่อปัดไม่ได้ทำแล้วล่ะก็อะไรเป็นเหตุให้เธอร้องไห้ล่ะคุณภพ ลมฤทัยถอนใจยาว จะบอกความจริงให้ก็ได้แต่คุณเพื่อนต้องไม่โกรธฉันนะ เอ๊ะ เป็นเรื่องที่ฉันต้องโกรธด้วยหรือถึงไม่โกรธคุณเพื่อนก็อาจจะกระเทือนใจ รจนาไฉนเม้มปาก เอาเถอะฉันสัญญาว่าจะไม่โกรธคุณภพ งั้นคุณเพื่อนต้องตอบมาก่อนว่ารู้สึกยังไงเมื่อฉันมาบอกว่าฉันเป็นคู่มั่นของประวุฒิ รจนาไฉนนิ่งอึ้งเพราะไม่คิดว่าจะถูกถามเรื่องนี้แต่ในที่สุดเธอก็ยิ้มก็ยินดีด้วยนะสิประวุฒิเป็นคนดีคนหนึ่งนี่นาประวุฒิเป็นคนดีแน่ไม่งั้นคุณเพื่อนจะรักหรือ อะไรกัน หญิงสาวร้องอย่างตกใจแต่แล้วก็ประหลาดใจที่ความตกใจของตนเองมีปริมาณมากเกินสมควร มิหนำซ้ำนึกเกรงว่าจะมีใครได้ยินเข้าเสียอีก ใครบอกว่าคุณประวุฒิเออใครบอกว่าฉันรักคุณประวุฒิ อย่าพยายามปฏิเสธหน่อยเลยนะประวุฒิรักคุณเพื่อนออกจะตายไปใครๆก็รู้แล้วคุณเพื่อนเองก็สนิทสนมกับเขามากเมื่อตอนแต่งงานกับคุณปัดยังเศร้าซึมกันไปทั้งสองคนไม่ใช่หรือ โธ่อย่าเพิ่งไปเก็บเรื่องเก่าๆมาคิดให้ไม่สบายใจหน่อยเลยน่ะคุณภพ พี่สาวปลอบด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าลมฤทัยหวาดระแวงคู่มั่น ประวุฒิอาจจะเคยชอบฉันมาบ้างแต่ฉันไม่เคยคิดว่าจะรักเขาเท่าที่สนิทสนมกันก็เพราะเราถูกอัธยาศัยกันเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้ชีวิตของเราต่างก็เดินไปคนละทางต่างมีข้อผูกพันกันคนละอย่างคุณภพต้องทำใจให้เป็นสุขรอวันแต่งงานด้วยความรู้สึกที่สะอาดหมดจดอย่าหึงหวงหวาดระแวงอะไรอีกเลยแล้วชีวิตแต่งงานจะได้ราบรื่นลมฤทัยถอนใจ ที่จริงก็น่าแปลกนะฉันไม่นึกเลยว่าตัวเองจะต้องมารับฟังคุณเพื่อนอบรมสั่งสอนอย่างนี้เลยแหละ แน่ละเมื่อก่อนคุณภพไม่เคยยอมฟังคำพูดของฉันอย่างเลื่อมใสเลยฉันจำได้ เมื่อก่อนฉันเคยทะนงตัวคิดว่าตัวเองสวยรวยแล้วก็ได้ทุกอย่างสมปรารถนาไม่ว่าจะต้องการอะไรอยากได้เสื้อผ้าเพชรพลอยคุณแม่จัดการให้อยากเที่ยวไหนไปได้ทุกแห่งเพื่อนฝูงห้อมล้อมทั้งชายทั้งหญิง ถึงเดี๋ยวนี้สิ่งฟุ่มเฟือยเหล่านี้ก็ยังมีอยู่แต่ความคิดของฉันเปลี่ยนไปหมดแล้วแปลกไปมากทีเดียว คุณภพคิดยังไง คิดว่าความต้องการอันแท้จริงของคนเราไม่ได้อยู่ที่ความฟุ่มเฟือยเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นคนรักเสื้อผ้าอาภรณ์หรือตึกรามใหญ่โตจริงไหมคุณเพื่อน เอไม่รู้สิคุณภพ อะไรไม่รู้ตัวเองน่ะเข้าถึงจุดที่ชีวิตต้องการแล้วยังบอกไม่รู้น่าเชื่อนักนี่ จุดชีวิตต้องการเอ๊ะอะไรนะ รจนาไฉนทำหน้างงๆ อ้าวไม่รู้จริงๆหรือจะบอกให้ก็ได้จุดที่ชีวิตต้องการก็คือจุดที่คุณเพื่อนครอบครองอยู่นี่แหละบ้านของตัวเองสามีที่มีอาชีพเป็นหลักฐานแล้วก็ลูก รจนาไฉนกระพริบตาทีๆ จริงไหมล่ะคุณเพื่อนผู้หญิงเราน่ะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีนีหรือ partner ถ้าจบลงที่จุดนี้ได้แล้วก็แปลว่าหมดความสนใจกับอย่างอื่นได้ รจนาไฉนมองหน้าน้องสาวแล้วยิ้มแห้งๆเพราะเธอยังไม่ได้มีสิ่งที่น้องสาวพูดถึงเลยแม้แต่สิ่งเดียวนอกจากทะเบียนสมรสในลิ้นชักโน่นเท่านั้น เดี๋ยวก่อนนี่เรากำลังพูดถึงสาเหตุที่ทำให้คุณภพร้องไห้หรือเธอพยายามชักชวนน้องสาวให้หันหัวเรื่องออกจากเรื่องที่เธออึดอัด ก็เกี่ยวกันอยู่บ้างลมฤทัยหน้าสลดลงไปอีก ฉันสารภาพกับคุณเพื่อนเป็นคนแรกและคนเดียวอย่าเก็บไปพูดให้ใครฟังเป็นอันขาดนะฉันอายเขา ตกลง ฉันเห็นคุณเพื่อนมีความสุขแล้วอดนึกถึงตัวเองไม่ได้ความสุขแบบนี้ฉันคงไม่มีวันได้รับเป็นแน่คิดแล้วน้อยใจจนน้ำตาไหล เฮ้ยอย่าร้องไห้เป็นลางน่ะจนมั่นกันแล้วยังคิดเลื่อนเปื้อนไปได้นี่ คุณเพื่อนเข้าใจผิดฉันไม่ได้มั่นกับประวุฒิหรอก ฮะ อะไรนะ หญิงสาวร้องอย่างตกใจ ฉันว่าความจริงฉันกับประวุฒิไม่ได้มั่นกันลมฤทัยย้ำหน้าตาเฉยอ้าวแล้วทำไม ทำไมฉันถึงอวดอ้างอย่างนั้นนะหรือก็ความเจ้าหน้าเจ้าตาอยากช่วยกู้เกียรติของประวุฒิเข้าไว้นะสิคุณเพื่อน ทำไมจะต้องกู้กันด้วยวิธีนี้ล่ะเราเป็นผู้หญิงไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลยนี่แล้วเกียรติของประวุฒิน่ะใครทำให้ชอกช้ำสูญหายจนถึงกับจะต้องมีการกู้กันขึ้นมาใหม่ด้วยล่ะ ก็ประวุฒิน่ะเข้ามาที่นี่เพื่อจะดูให้เห็นด้วยตาว่าคุณเพื่อนมีความสุขในครอบครัวหรือไม่เพียงไหนถ้าไม่มีความสุขและยังรักยังคิดถึงเขาอยู่ประวุฒิจะตกลงกับคุณปัดอย่างลูกผู้ชาย ตกลงกับปัดอย่างลูกผู้ชายหรือเท่ากับราดน้ำมันลงในกองไฟนะสิ รจนาไฉนคิดในใจแต่ถามออกมาดังๆว่าตกลงยังไง อ้าวก็ตกลงว่าเมื่อไม่สามารถจะทำให้คุณเพื่อนมีความสุขได้แล้วก็ควรจะหย่ากันเสียตัวประวุฒิจะรับคุณเพื่อนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะสิ ตาย หญิงสาวร้องอย่างไม่สู้เข้าใจนักเหมือนกันว่าร้องทำไม ไม่รู้ล่ะเขาตั้งใจไว้อย่างนั้นแต่พอมาถึงที่นี่แล้วได้ยินคุณปัดบอกว่าคุณเพื่อนกำลังจะมีเด็กแสดงว่าคุณเพื่อนกำลังมีความสุขอย่างเหลือเกินประวุฒิก็ผิดหวังนะสิหน้าเขาซีดยังกะไก่ต้มฉันอดสงสารไม่ได้ทนไม่ไหวต้องเข้าแก้หน้าเขาด้วยการแสดงว่าเขามีความสุขเหมือนกันเขามั่นกับฉันแล้ว ทั้งที่ความจริงไม่ได้มั่นดูเธอช่างเห็นใจเขาอย่างถึงขนาดทีเดียวนะคุณภพ รจนาไฉนปลารภอย่างประหลาดใจลมฤทัยหลบสายตาลงต่ำพูดต่อด้วยเสียงอันแผ่วเบาว่า ฉันเองก็ไม่คิดว่าจะเห็นใจเขาได้ถึงขนาดนี้เหมือนกันแต่อีกใจหนึ่งก็พยายามหักห้ามความอายเสียฉันเคยแสดงความเห็นใจและปลอบโยนเขามาแล้วยิ่งกว่านี้เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรอีกที่ฉันทำเพื่อเขาไม่ได้ แม้ รจนาไฉนอุทานสายตาของเธอบอกความฉงนสนเท่ยิ่งขึ้น คุณเพื่อนไม่เห็นสภาพของประวุฒิเมื่อเธอแต่งงานแล้วถ้าเห็นเธอจะต้องใจหายเหมือนฉันเหมือนกัน ทำไม เขาเสียอกเสียใจกินเหล้าหยำเปไปนะสิคุณพ่อกับคุณแม่ยังพูดกันเลยว่าไม่คิดว่าประวุฒิจะรักคุณเพื่อนมากมายอย่างนี้ถ้าหากคุณเพื่อนไม่มีความสุขแล้วก็กลับไปหาประวุฒิเสียยังดีกว่า ลมฤทัยยิ้มเศร้าๆประวุฒิทำตัวให้น่าเวทนาน่าสงสารและน่าเป็นห่วงมากในระยะนั้นฉันเองไม่เคยสนิทสนมกับเขาเท่าไหร่ยังอดสงสารไม่ได้คุณพ่อขอร้องให้ฉันช่วยดูดูไว้มั่งฉันสงสารเขาอยู่บ้างแล้วก็เลยไม่ปฏิเสธพยายามชวนเขามาสนุกสนานรวมกับเพื่อนๆของฉันที่บ้านทั้งเวลาเรานัดไปเที่ยวที่อื่นกันเขาก็ไปเหมือนคนไม่มีจิตใจไอ้ฉันมันก็คนมุมานะชอบเอาชนะอยู่แล้วแล้วเพิ่มความพยายามขึ้นอีกเอาชนะความอกหักของเขาให้ได้ไม่ทันคิดว่าไอ้การเอาชนะแบบนี้น่ะเราจะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง ถ้าคุณพบเอาชนะได้คุณพบก็ได้กุศล แต่การเอาชนะอย่างนี้ไม่ใช่กีฬาคุณเพื่อนชนะแบบนี้มันเป็นการเอาชนะที่ทำให้หมดตัวหมดตัวจริงๆลมฤทัยหยุดนิ่งคลายตื้นตันใจ จากการไปเที่ยวถึงปีนังระยะสิบวันวันหนึ่งโอกาสกับความมึนเมาของประวุฒิทำให้ฉันหมดตัว รจนาไฉนเบิกตากว้างเกือบไม่หายใจ หมดตัวหมดความสาวหมดราคาฉันต้องกลายเป็นเมียของเขาโดยปราศจากการรับรองของผู้ใดทั้งสิ้นแม้แต่ตัวเขาก็รู้เพียงคลับคล้ายคลับคลาเลือนรางเพราะความเมาเมื่อเขาบริบูรณ์ด้วยสติฉันไม่กล้าเล่าเหตุการณ์ไม่กล้าเรียกร้องอะไรจากเขานอกจากแอบร้องไห้อยู่คนเดียว โธ่คุณภพ รจนาไฉนครางเบาๆแสนจะสงสารและเศร้าใจ ไม่น่าเลยที่เขาจะตอบแทนเจตนาดีของคุณภพด้วยวิธีนี้ จะโทษเขาก็ไม่ถูกคุณเพื่อนต้องโทษเหล้าแล้วก็ความประมาทไม่รู้จักระวังตัวของเรานั่นแหละเหมาะ โธ่ ฉันสงสารคุณภพจริงแล้วนี่จะทำยังไงล่ะ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ลมฤทัยส่ายหน้า นอกจากว่ารอไปจนกว่าเขาจะรักฉันซึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้เขารักคุณเพื่อนอย่างแนบแน่นเขาไม่มีวันที่เขาจะหันมาหาฉันจนถึงกับขอแต่งงานด้วยเป็นแน่ โอ้คุณภพจะรออยู่เฉยๆไม่ได้นะโธ่หญิงสาวทำท่าคิด เอ เออแล้วทำไมคุณภพไม่เรียนคุณแม่ล่ะคุณแม่ท่านจะได้หาทางช่วยเหลือ โธ่ใครจะกล้าเรียนท่านไม่ไหวหรอกค่ะคุณเพื่อนฉันกลัวท่าน ว่าแต่คุณเพื่อนเถอะคุณเพื่อนนึกว่าฉันเลวทรามมากไหม ถ้าเป็นไปโดยคุณภพไม่สามารถจะต่อสู้ป้องกันตัวได้ก็ไม่น่าจะมีใครตำหนิ หญิงสาวตอบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าแต่คุณภพต้องจัดแจงหาทางทำให้ประวุฒิเขารับรู้เสียนะจะมัวนิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้ยิ่งนานไปเรายิ่งลำบากแล้วก็ดูสิพอเข้ามาเออหาทางรับตัวฉันคืนไปก็ยังอุตส่าห์ยอมให้เขามาอุตส่าห์ตามเข้ามาด้วย ถ้าไม่ยอมจะให้ฉันทำยังไงลมฤทัยทำเสียงเครือเขาเสียงมาฉันก็ต้องเสียงตามเข้ามาเหมือนกันที่นี่มีคุณเพื่อนถึงยังไงก็ดีกว่าผู้หญิงอื่นฉันหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณเพื่อนหรอกนะจึงได้มาเอาสิจะให้ช่วยยังไงว่ามาเลยหญิงสาวเจ้าของบ้านกล่าวอย่างกระตือรือร้น คุณเพื่อนยังรักประวุฒิอยู่หรือเปล่า ฉันไม่เคยรักเขา ถ้าอย่างนั้นคุณเพื่อนต้องช่วยฉันได้แน่ลมฤทัยคว้ามือพี่สาวไปกอดไว้แนบอกตาวาวด้วยความตื่นเต้นยินดี ถ้าคุณเพื่อนกลับไปหาประวุฒิฉันก็ไม่ขัดขวางยินดีจะหลีกทางให้ขอเก็บตัวไว้เงียบๆคนเดียวเชื่อว่าคงไม่ตายแต่ถ้าคุณเพื่อนเลิกคิดถึงเขาเด็ดขาดแล้วฉันขอให้คุณเพื่อนช่วยแสดงให้รู้ชัดเจนด้วย แสดงให้รู้ชัดเจนแสดงยังไง รจนาไฉนทำหน้าเป๋ออย่างน่าสงสาร ก็แสดงว่ารักคุณปัดเอาใจคุณปัดฉอเลาะเขานิดนิดโรมานหน่อยหน่อยไม่รู้ล่ะให้คุณประวุฒิเขาได้ยินกับหูรู้กับตาก็แล้วกันว่าคุณเพื่อนไม่รักเขาแล้วคุณเพื่อนรักคุณปัดน่ะได้ไหม รจนาไฉนนิ่งอึ้งในตาตกมองพื้นคำขอร้องของน้องสาวทำให้พูดไม่ออกปฏิเสธก็ไม่ได้จะตอบรับก็ยากยิ่งทำไมหนอรจนาไฉนจึงมักจะถูกขอร้องให้กระทำแต่สิ่งที่ขัดใจฝืนใจไปหมดทุกอย่างเธอวางแผนไว้แล้วอย่างมั่นเหมาะว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ติดตามประวุฒิกลับกรุงเทพด้วยแต่พอประวุฒิมาถึงเข้าจริงเธอกลับถูกขอร้องให้ทำสิ่งตรงกันข้ามเธอต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ประวุฒิพยายามรับตัวเธอกลับไป อะไรก็ไม่ร้ายเท่าเธอจะต้องแสดงว่ารักปัดเอาใจฉอเลาะโรแมนซ์ โอ๊ยเหลือวิสัยที่เธอจะทำได้จริงๆบางทีฉันอาจจะรบกวนขอร้องคุณเพื่อนมากเกินไปก็ได้ลมฤทัยพูดขึ้นอีกด้วยเสียงเนิบเนิบเศร้าและท้อแท้คุณปัดกับคุณเพื่อนอาจจะไม่ชอบแสดงบทรักอวดใครเพราะเป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าลำบากนักก็อย่าเป็นกังวลกับฉันเลยเมื่อผูกแล้วฉันก็จะเรียนแก้เองไม่ต้องให้ใครเดือดร้อนถ้าเป็นคราวเคราะห์ร้ายของตัวฉันเองจะต้องซ่อนหน้าสังคมก็ปล่อยให้มันเป็นไปจะทำยังไงได้ท่าทางอันเงียบหงอยเหมือนนางหงส์ปีกหักรู้สำนึกและพลาดพลั้งลงไปแล้วทำให้รจนาไฉนสงสารจนลืมนึกถึงตัวเองเธอจะต้องพยายามช่วยน้องสาวให้จงได้หล่อนตกอยู่ในฐานะยุ่งยากกว่ารจนาไฉนมากนักคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณของเธอจะเสียใจสักเพียงไหนถ้ารู้ความจริงว่าท่านได้สูญเสียลูกสาวยอดรักไปอย่างน่าอับอายและไร้เกียรติสำหรับตัวเธอเองนั้นยังพอจะทนอยู่ในปลอกแห่งพันธะต่อไปได้อย่างน้อยก็สักระยะหนึ่งถ้าหากเหลือทนเมื่อใดจึงค่อยหาทางหลีกหนีเอาเองโดยไม่ต้องอาศัยประวุฒิเป็นสื่อ คุณภพอย่าร้องไห้อย่าเพิ่งหมดหวังเอาเถอะฉันจะช่วย จริงๆหรือลมฤทัยถามอย่างตื่นเต้นร้อนรน คุณเพื่อนต้องไม่บอกประวุฒิหรือคุณปัดให้รู้ตัวนะฉันอายเขา ฉันรับรองโธ่ใครจะโง่อย่างนั้นเกียรติยศของคุณภพก็เท่ากับเกียรติยศของฉันนั่นเองเช็ดน้ำตาเสียเถอะ น้ำตาของลมฤทัยแห้งเหือดไปแล้วแต่ผู้รับอาสาเช็ดน้ำตาให้ก็พลอยมีอารมณ์อันแห้งแล้งตามไปด้วยแม้ส่วนหนึ่งจะยินดีที่ได้มีโอกาสประกอบกรรมดีเพื่อธิดาอันแท้จริงของผู้มีพระคุณเหลือล้นรจนาไฉนก็เข้าใจดีว่าสิ่งที่เธอจะต้องกระทำต่อไปนั้นเป็นการทำลายความหวังและหัวใจรักแท้ของประวุฒิให้ยับเยินไปด้วยแต่จะทำอย่างไรได้เมื่อประวุฒิได้กระทำการอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นไปโดยไม่รู้สึกตัวก็ต้องเรียกว่าพร่าเกียรติยศหญิงเขาก็จำต้องรับผิดชอบพรหมกำหนดหมายเช่นนี้ประวุฒิอาจจะทำไปเพราะอำนาจน้ำเมารจนาไฉนก็จำต้องเป็นตัวแทนของพรหมทำให้เขารับผิดชอบให้จงได้โดยไม่ต้องบอกความจริง ทั้งประวุฒิและรจนาไฉนต่างก็พยายามหาโอกาสทำตามความต้องการของตนอาหารค่ำมื้อนั้นคุณนายเปรมขึ้นมาร่วมรับประทานด้วยที่โต๊ะอาหารบนเรือนใหญ่ท่านนั่งเป็นประธานอยู่หัวโต๊ะด้านหนึ่งขนาบข้างด้วยหนุ่มสาวสองคู่ซึ่งมีความสง่างามและน่ารักปานปานกันสะใภ้ของท่านทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านที่ดีตามเคยเธออ่อนหวานยิ้มแย้มยิ่งกว่าเมื่อวันที่ต้อนรับพ่อเลี้ยงพูนทวีปลัดวราและอุรารัตน์เสียอีกตักข้าวเสิร์ฟให้แก่ท่านและผู้มาเยือนทั้งสองแล้วจึงปัดขอบใจพอแล้ว บุตรชายของท่านบอกสั้นๆแต่รจนาไฉนกลับหน้าเงาแทนที่จะเมินเฉยอย่างเคย แม้ทานนิดเดียวอีกแล้วเพื่อนเห็นคุณปัดทานข้าวฝืดคอมาหลายวันแล้วนะคะเสียแรงเพื่อนอุตส่าห์เลือกทำแต่ของชอบไว้ทั้งนั้น ปัดเหลือบมองภรรยาของเขาด้วยสายตาอันคมปลาบเพียงแวบเดียวและมองเลยไปยิ้มกับประวุฒิคุณเพื่อนจะเกณฑ์ให้ผมลงพุงเสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้แน่ครับคุณประวุฒิช่างสรรหาแต่ของชอบมาทำให้ผมกลืนน้ำลายอยู่ได้ทุกมื้อ อ๋อเรื่องฝีมือทำกับข้าวกับการเอาใจคนละก็ต้องยกให้คุณเพื่อนเขาละค่ะ ลมฤทัยบอกคุณนายเปรมพอคุณปัดพาตัวคุณเพื่อนมาแล้วนะคะคุณพ่อบ่นถึงคุณเพื่อนไม่เว้นแต่ละวันเล่นเอาพบเกือบอิจฉาแน่ค่ะแต่แล้วก็ไม่อิจฉาเพราะรู้ว่าพบสู้คุณเพื่อนไม่ได้จริงๆ เราแพ้เขาต้องยอมรับว่าแพ้จริงไหมคะประวุฒิ ครับ ประวุฒิตอบสั้นๆกิริยาวาจาของคู่สามีภรรยาของเจ้าของบ้านทำให้เขาอยากหลับตาและหลับสนิทไปนานเท่านานทีเดียวรจนาไฉนกลั้นใจใช้ช้อนตักเจียนปลาใส่ลงในจานของปัดบอกยิ้มยิ้มว่า ปลาที่ปัดชอบค่ะยังมีทอดไว้สำหรับมื้อกลางวันพรุ่งนี้อีกด้วยจานหนึ่ง ขอบใจปัดตอบสั้นๆเช่นเดียวกันกับประวุฒิในใจของเขาพลุ่งพล่านด้วยความคิดที่ว่าภรรยาแกล้งทำอ่อนหวานเอาใจเขาให้ประวุฒิเห็นก็เพียงเพื่อจะพิสูจน์น้ำใจประวุฒิเท่านั้นเองหล่อนอยากรู้ว่าประวุฒิจะยังรักหล่อนอยู่หรือไม่แต่ปัดก็ไม่ได้เอ่ยปากถากถางเยาะเย้ยหล่อนให้ช้ำใจซึ่งอาจจะเป็นเพราะปัดเห็นตาแจ่มแจ๋วที่ขยันมองดวงตาเขาบ่อยๆก็ได้ ลองดูสิหลาน คุณนายเปรมเลื่อนจานอาหารเข้ามาใกล้ลมฤทัยปลาเจียนของหนูเพื่อนเขาถ้าอร่อยก็ให้เขาจดวิธีทำให้จะได้ปรุงให้คุณประวุฒิทานวันหลัง โอ้ประวุฒิจะกินฝีมือหลานหรือเปล่าก็ไม่ทราบเขารู้ดีว่าหลานไม่มีฝีมือทางนี้เลยจริงไหมคะประวุฒิลมฤทัยยิ้มกับประวุฒิอย่างอ่อนหวานครับ แต่ต่อไปคุณประวุฒินึกอยากทานฝีมือคุณภพมากกว่าใครๆแล้วคุณภพเองก็คงอยากจะทำอะไรๆให้ดูเป็นคนมีฝีมือขึ้นมาอย่างเป็นแน่ ปัดยิ้มอย่างล้อเลียนหน้าเสียวๆของประวุฒิทำให้เขานึกขบขันระคนสงสาร ภพมาถึงสุโขทัยแล้วทำตามคำเชิญของคุณปัดเชิญภพไว้จำได้ไหมคะ ทำไมจะจำไม่ได้เสียแต่มาโดยมีพระเอกมาด้วยทำให้สุโขทัยไม่ค่อยฟื้นจากอาการซบเซาได้ง่ายๆเท่านั้นเอง ปากหวานจังคุณปัดนี่ลมฤทัยบ่นเบาๆ เมื่อจำได้ว่าเชิญภพไว้แล้วแล้วก็ภพก็มาแล้วทีนี้คุณปัดก็ต้องพาภพเที่ยวละค่ะ ตกลงฮะ ปัดหันมาทางภรรยา ฉันจะเชิญพ่อเลี้ยงภูนทวีแล้วก็คุณวรามาร่วมรายการเที่ยวครั้งมโหฬารนี่ดีไหม ดีค่ะถ้าไม่ลืมเชิญคุณอุรารัตน์มาด้วยอีกคนหนึ่งนั่นเป็นคำตอบปัดยิ้มด้วยความพอใจถึงแม้เสียงของเธอจะราบเรียบเขาก็ยังฟังเป็นคำกระแนะกระแหนแบบเมียขี้หึงอยู่ดีมันเหมาะที่จะเป็นเช่นนั้นเมื่อควบคู่กับในตาคมของเธอเสร็จจากการรับประทานคุณนายเปรมขอกลับไปเรือนเล็กของท่านปัดยืนขึ้นพลางส่งแขนให้ลมฤทัยเกาะบอกภรรยาเบาๆว่า ขออนุญาตไม่ช่วยเก็บโต๊ะสำหรับวันนี้เพราะมีเลดี้รอการต้อนรับอยู่ แหมน่ารักจริงไปเถอะคุณภพ ไปเถอะคุณภพ ปัดเปิดแผ่นเสียงเต้นรำสิคะ รจนาไฉนบอกสามีดูเด็กๆเก็บจานแล้วฉันจะตามเข้าไป วิเศษจริงเต้นรำย่อยอาหารลมฤทัยรั้งแขนพี่เขยออกเดินทันทีชายสองหญิงหนึ่งก็ย่อยอาหารไม่ทั่วถึงกันนะสิ ปัดดึงไว้ เดี๋ยวเดียวแล้วค่ะเดี๋ยวเพื่อนจะตามไปงั้นคุณปัดพาคุณภพไปก่อนผมจะอยู่ช่วยคุณเพื่อนเองประวุฒิรีบฉวยโอกาสเดี๋ยวเดียวไม่ใช่หรือฮะคุณเพื่อนรจนาไฉนนิ่งอึ้งไม่ทันคิดว่าประวุฒิจะใจร้อนด่วนฉวยโอกาสหลบเข้าใกล้ตัวเองรวดเร็วนักแต่แล้วเธอก็ต้องยิ้มอย่างอ่อนหวานให้เขาเมื่อแลไปประสบสายตาขู่เข็นและเยาะเย้ยของปัด คุณเพื่อนประวุฒิจับมือเธอไว้ทันทีที่ปัดและลมฤทัยรับตัว คุณมีความสุขอย่างแท้จริงแน่หรือ รจนาไฉนทำตาโต คุณได้รับจดหมายของผมหรือเปล่า ได้ค่ะปัดเขาเป็นคนเปิดออกอ่านก่อนอ่านแล้วเขายังบอกเลยว่าสงสารคุณประวุฒิเธอทำหน้าเศร้าเศร้าจริงๆเราสงสารและเห็นใจคุณค่ะแต่ขอให้เห็นใจเถิดว่าเหตุผลนะคะเรามีหน้าที่เที่ยวให้สนุกในระยะที่คุณพักอยู่ที่นี่เป็นพอนะคะ ประวุฒิคอตกคำพูดเพียงสองสามคำของรจนาไฉนทำให้ความหวังของเขาทลายย่อยยับลงในทันที อนิจจังความรักที่อุตส่าห์ตะเกียกตะกายมาจนถึง